ระยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
เนี่ยค่ะจานชามอยู่เนี่ยตรงนี้ใช้ได้หมดเลยค่ะ
สถานที่วัดนี้แล้วเสร็จ หลวงพ่อเจ้าวาดก็
ทำไมก็แค่นั้นไม่มีประโยชน์
สร้างกำแพงวัด ไม่ได้มันเดี๋ยวมีคนเขาจะเช่าบูชาเช่าบูชาเนี่ย หมดต่าง
เลยขาย ขายดี ขายดี ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยขายดี ขายเอาถ้วยมาให้ย่าอีกสองใบ
เข้าห้องน้ำมาผมพาไป ไปนี่มา
โอ้ จัดงาน
มาคนเดียวให้หนูมาช่วย หนูยังไม่ถือที่ห้องเลย
ตีตีประตู
จะตักไอ้นี่อยู่อะไรนะ ให้เครื่องยายเขียว
อร่อยที่หนึ่ง อร่อยที่หนึ่ง
เดี๋ยวจะใส่ถุงแจกอีกถุงแช่เย็นอีกสองหม้อ
อ่ะน้องลัว ไหนเปล่าเปล่าอ่ะ
เจ้าวาด เจ้าวาดไม่ฉัน
โอ้โหเร็วกว่าไม่ทันเราหรอก เขายังอะไร
ชยาทยาโทปปัจจเต เตโพ นิมนต์รวมปรกพระอาจารย์เพื่อรับบิณฑบาตอาหารได้แล้วเจ้าค่ะ ได้เวลาแล้ว นิมนต์รวมปรกพระอาจารย์ เพื่อรับบิณฑบาตอาหารได้แล้วเจ้าค่ะ สำหรับพระคุณเจ้าทุกๆรูปนะครับที่อยู่ในป่าปริวาสสัญญาณในการออกรับบิณฑบาตดังขึ้นแล้วนะครับขอนิมนต์ทุกๆรูปนะครับฉลองศรัทธาญาติโยม รูปกราบพระไหว้พระ สมาทานศีลรับศีลพร้อมๆกัน คณะกรรมการ ยกถาดยกอะไรนั้นอาตมาเป็นผู้
ตามกำลังศรัทธาพี่น้องห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท จะใส่มากใส่น้อยก็ศรัทธาพี่น้องกำลังพี่น้อง ถ้าถ้าจะใส่แบงค์พันบอกว่าทอนได้ไหมก็บอกเลยพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวยืนทอนให้เลย ยืนทอนให้เลยบอกว่าใส่แบงค์พันทอนสักเก้าร้อยแปดสิบบาทก็ทอนให้คุณโยมขอขอให้บอก ขอให้บอกไม่ต้องเกรงใจโยมสาธุสาธุ ขอกำลัง ศิษยานุศิษย์ของพระอาจารย์ปิยะหน่อยวันนี้รายการที่โยมจัดใส่ถุงใส่บาตรจำนวนเยอะ กลัวจะ ไปไม่ถึงไหนจะเต็มบาตรก่อน ช่วยช่วยเป็นกำลังหน่อยช่วยเป็นกำลังหน่อย วันนี้รายการเยอะรายการที่โยมใส่ถุงถวายเยอะจำนวนเยอะ เป็นห่วงพระคุณเจ้าทุกรูปทีเดียวเพื่อความงดงามเพื่อความสง่างาม
ใส่หรือเปล่าไม่ใส่ให้น็อตมาใส่ มาที่ลูกมาเร็ว อ๋อไม่ได้แล้วตัดแปลงไม่ได้แล้ว
ลูกพี่ใหญ่ลูกพี่รองไม่เห็น เอาเบียดกัน
ตรงนี้ไม่เต็ม
มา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 
อ่าโยม
ดูดิ
รองเท้าหน่อยปรับห้าสิบบาทเลยใครใส่รองเท้าเนี่ยปรับห้าสิบบาทเลย
ร้อยไปพี่ร้อยหนึ่ง
ได้เลยโยมได้เลยไม่มีทอนไม่มีทอน จ้าจ้าจ้าโอ้จะใส่กระป๋องบอกไว้โอ้โหนี่ใส่ย่ามองค์ที่สองด้วยโอ้โหเห็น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 สิ่งของที่เป็นชุดเป็นชุด ไม่สะดวกแก่พระเพราะว่าพระเต็มบาทจนล้นบาทอยู่โยม ว่าไงครับสุลต่านชุบแสงครับโอ้โห
ไว้ใส่ตรงนี้
ใส่เลยครับ สำหรับวันสุดท้ายวันเสาร์ที่ ยี่สิบสองพี่น้องฝากข่าว พี่น้องวันสุดท้ายของงานสิ้นสุดในงานที่ทำงานทำบุญพี่น้อง
ต้องก็ได้น้อย
ปัจจัยมาปัจจัยมาก่อนซื้ออีกยี่สิบบาท
ให้หวยมา
พวกเราอสมไม่เคยยนย่องงานต่อต้านโรคภัย พวกเราอสม ไม่เคยยนย่ งานต่อต้านโรคภัย พวกเรา อสม ไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย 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 พวกเราพวกเราสมไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย พวกเราสมไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย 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 พวกเรา อสม ไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย เรา เรา พวกเรา อสม ไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย
อ๋อเจ้าภาพเลี้ยงไอติมครับเจ้าภาพเลี้ยงไอติม
ยศยศยศห้ามดราม่า ห้ามดราม่า
เจ้าภาพเลี้ยงไอติม
พวกเราโน สมไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย พวกเราโน สมไม่เคยย่นย่องานต่อต้านโรคภัย